True for You เสนอ รายการเกมโชว์แจกจริงแจกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ The sixty Second Game หกสิบ วิพิชิตแสน จากครั้งที่แล้วสตรีหมายเลขหนึ่งของพิธีกรจอมกัดคุณเพชรจ้านั้นก็คือสาวนิวเคลียร์ก็ผ่านไปได้แล้ว สาม เกมพร้อมกับรับของรางวัลสะสมทองคำหนักหนึ่งสลึงทองคำหนักหนึ่งบาทและตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพญี่ปุ่นเดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันต่อในเกมที่เหลือว่าสาวนิวเคลียร์จะผ่านไปได้หรือไม่ครับ
เอาจริงจุดนี้กลัวไหม
กลัวค่ะ
ทำไมต้องกลัวด้วย
กลัวได้เกมยากอ่ะ
ไม่มียากหรอก
คือเอาง่ายๆเลยนะ
อืม
ตอนเนี้ยคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะ
ยังไง
จ้ะ
เขากำลังดูว่าโอ้โหได้ของรางวัลมากมายแล้ว
อืม
ทำไมยังไม่ยอมเลิก
อ่า
เขากำลังรอสมน้ำหน้าคุณอยู่ที่หน้าจอทีวี
สรุปคุณจะเชียร์แฟนคุณไปต่อหรือให้เลิกเห็นคุณบอกอยากให้เห็นแสนแตกไม่ใช่เหรอ
ใช่ผมอยากให้ลุยไปเลยคือเรื่องเงินไม่สำคัญเอาความสนุกของรายการไว้ก่อน
ผมไม่ได้กลัวเรื่องแสนแตกหรอก
งั้น ค่าตัวที่เต็มพิธีกรให้เขาหมดเลยละกัน
ยัง
ผมว่าวันนี้แตกแน่นอนน้องนิวมั่นใจ
ไม่ไม่
หมายถึงแสนแตกใช่ไหม
หน้าแตกนี่แหละ
ครับ
คุณผู้ชมครับลุ้นกันเกมที่สี่จุดเริ่มครับ
ลุยกันเลยอยากจะรู้ว่านิวเคลียร์จะแพ้เกมอะไรตักทรายไม่เห็นมาสักที
โอ้ ยพี่ก็อยากให้สั่งตายจัง
เรามาดูกันครับตอนนี้ผลออกมาแล้วเกมที่สี่ได้แก่เกมโลโก้ยักษ์ครับ
โลโก้ยักษ์
เกมโลโก้ยักษ์เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องหยิบชิ้นส่วนโลโก้ยักษ์เพื่อนำไปต่อเป็นรูปโลโก้รายการถ้าทำสำเร็จภายในเวลา หกสิบ วินาทีถือว่าผ่านครับ
เอาละฮะ
เรื่อง เรื่องของสติปัญญาคุณมั่นใจไหม
ค่ะ อ่าก็มั่นใจนะคะ
เรียนตอนนั้นเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่นิว
ก็ สามจุดห้า ค่ะ
เป็นเด็กหัวดีหัวดี
อ่าอยู่ห้องคิงนะ
แหม
ทิงลี่ดิ
ขี้ลิง
คิง
ยังถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการต่อแบบเนี้ยเขาพอได้
อ่า
ต่ออะไร
แต่เขาจะต่อราคาเลยครับ
อ๋อครับผม
เวลาไปช้อปปิ้งต่อราคาเก่งมาก
ต่อเก่งอยู่แล้ว
เสื้อตัวละพันห้า
ต่อเหลือ
ต่อให้เลย
สองร้อยแปดสิบ
สุดยอดไปเลยครับผมเรียกว่าต่อแม่ค้าตายนะครับอย่างเงี้ย
ครับ สองร้อยแปดสิบนี่คือไม่ได้ซื้อนะครับแม่ค้าให้ราคาแต่ไม่เอา
ครับผม โอ้โห
ครับ
สุดยอดจริงๆครับผม
ทุกวันนี้เดินหน้าเมเจอร์ไม่ได้แล้วครับแม่ค้าดักตบครับครับ
ทำไมครับ ไม่มีปัญหานะต่อจิ๊กซอว์
ไม่มีปัญหาแต่ว่าดูมันหนักมากเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ว่ามันเบากว่าที่เราคิด
เออ
อืม
น้องนิว
ค่ะ
จุดสตาร์ทขอให้โชคดี
อ่ะมันจะไปจุดสตาร์ทยังไง
ตรงนั้นแหละตรงนั้นนะครับ
นี่อยู่นั่นเลย เพชรจ้าคุณมีกำลังใจอะไรอยากจะให้แฟนคุณไหมครับ
หนูขอลองนะ
ชนะเกมนี้แล้วก็เลิกครับ
โอเค
เลิกเล่นเหรอครับ
ใช่ครับ
ถ้าชนะเกมนี้หนูไปแล้วเนี่ย
น้องนิวขอให้โชคดีคุณผู้ชมครับเขาบอกกันว่าเป็นเกมสุดท้ายของเขาแล้วไม่รู้จริงหรือเปล่าลุ้นกัน
ไม่ได้หรอกผมพูดเล่นๆคุณต้องไปให้ถึงเกมที่เจ็ด
ขอดูอารมณ์ก่อนนะ
เจ็ดนะเจ็ดนะ
เจ็ด
ขอให้โชคดีกับ The sixty second game
หกสิบวิ พิชิตแสน
Three, two, one, go!
ไป เอาละครับ
ไวเลตตก
ไวเลตลอน
ใส่กระเป๋ากางเกงไปเลย กระเป๋ากางเกงไปเลย
เอาเร็ว
อะไรเนี่ย
อันนี้น่าจะผิดนะ
โอ๊ย
อ่าใกล้เคียงใกล้เคียง ใกล้เคียงเร็วกว่านี้อีก เร็ว เร็ว
เร็ว
เร็ว โดนโดนโดน เอาหัวไปทางโน้นทางโน้น เร็ว อ่าเนี่ยแหละ
เอาเร็วไอ้นี่กลับหัวกลับหัว
อันนั้นผิดข้างนั้นผิดข้างเออ
กลับหัว
จะหมดเวลาแล้วเร็วเร็ว เร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว
เสร็จแล้ว โอ้โห
โอ้ยดูเกมนี้สาวนิวจะสับสนกับการต่อโลโก้อยู่พอสมควรเลยนะครับวางกลับหัวบ้างวางผิดด้านบ้างแต่สุดท้ายเธอก็ต่อได้ทันเวลาพอดีถือว่าผ่านนะครับ
โอ้โหนี่ถ้าเกิดว่าแฟนคุณไม่ใช่พิธีกรนี่คุณตกรอบไปนานแล้วนะครับ คุณทำเกมนี้ได้พลาดมาก
คุณ คุณสามารถที่จะทำได้เหลือเวลาหนึ่งวินาทีคุณมีสิทธิ์ไม่เข้าห้องได้หนึ่งครั้ง
ครับ
ถือว่าผ่านเข้ารอบครับ
ถามความรู้สึกหน่อยเมื่อกี้คุณได้ แสดงศักยภาพนะครับของความ ตัวของคุณออกมาแล้ว
ไม่คือปกติไม่ออกกำลังกายเลยไง
มันผิดพลาดยังไง อ่าแล้วได้ยังไงต่อเห็นต่อผิดต่อถูกนี่มันยากหรือมันง่ายกันแน่
เหนื่อยมากเลยอะ
ครับผม
เออ
เรียกว่าต่อวิ่งจนไมโครโฟนหลุดไปเลยเอาเลยครับน้องนิวครับมาสักครู่นี้เรียกว่าเฉียดฉิวมาก
ใช่คุณเกือบไม่รอดแล้ว
คุณเกือบจะเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสะสมมาแล้ว
สมบัติทั้งหมดของคุณเกือบจะตกเป็นของรายการ
สูญเปล่าไปหมดเลย
และคนทางบ้านก็จะสมน้ำหน้าคุณ
ใช่
เข้าใจความรู้สึกเลยเมื่อกี้
เพราะฉะนั้นผมต้องถามคำถามนี้กับคุณ คุณยังคิดจะไปต่อหรือเปล่า
หรือว่าจะพอแค่นี้ ไปต่อ ไปต่อสิ
พอแค่นี้ค่ะ
โอ้อะไรวะ อ่อนน่ะ
ไม่ ไม่แกพอมันจะหมดเวลา
อ่อนว่า เออแฟนเพชรจ้า
ความรู้สึกคือมันเห็นภาพว่าทุกอย่างตรงนี้กำลังจะหายไปอ่ะ
เสียงเข้าอันนี้ไม่ได้เข้าอันนี้
เออเออ
ใช่พี่แกพอกำลังจะหมดเวลาค่ะ
ครับ
แทนที่หนูจะคิดว่าต่อตรงไหนกลับคิดว่าไอ้ตรงนั้นน่ะมันจะหายไปหมด
โอ้นี่เรียกว่าเป็นความงกโลภโค้งสุดท้ายนี่คุณผู้ชม
อ๋อ เรียกว่าน้องเนี่ย เหนื่อยจนเมื่อกี้อ่ะ หนูนะ <laughs> ครับผม
เบอร์เบอร์
ประสาทกินไปแล้ว
ครับผมฝั่งนี้ครับฝั่งนี้
ครับ เออ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
นะครับผม วันนี้มี อะไรอยากจะฝากถึงแฟนคลับบ้างไหมครับผลงานทางธุรกิจหรือว่าทางการแสดงนี้
ก็ตอนนี้ก็เพิ่งกำลังจะเปิดกล้องนะคะเรื่อง Single Mom ค่ะแล้วก็ใกล้ on air แล้วเรื่องวัยแสบสแลกขาดค่ะ
ขอบคุณมากนะครับน้องนิวเคลียร์วันนี้กลับบ้านไปนะครับสร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงสร้อยคอทองคำหนึ่งบาทตั๋วเครื่องบินกรุงเทพญี่ปุ่นไปกลับครับ
ค่ะ
เอาละครับขอบคุณมากนะครับ
ยังไงก็ถือว่าการมาครั้งนี้ของสาวนิวเคลียร์นั้นได้สู้อย่างสุดความสามารถแล้วล่ะครับซึ่งเธอก็รับของรางวัลทั้งทองคำหนักหนึ่งสลึงทองคำหนักหนึ่งบาทและตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพญี่ปุ่นพักสักครู่ช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ
เอาละครับเราไปพบกับผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไปกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปหนุ่มลุคแบดบอยดีเจแมนพัฒนพลดีเจและนักแสดงมาวันนี้หนุ่มแมนบอกจะถอยบิ๊กไบค์ไปไว้ที่บ้านเพิ่มอีกสักหนึ่งคันครับ
แมนพัฒนพลครับ
ต้อนรับกันหน่อย
สวัสดีครับแมนครับ
สวัสดีครับพี่
มาสวัสดีสักหนึ่งรอบนะครับน้องชายสุดหล่อของเราเป็นทั้งดีเจนักแสดงพิธีกร
สวัสดีครับ ครับ
ครบวงจรจริงๆ
ทำทุกอย่างจริงๆเลย
เป็นเกาด้วยครับพี่
เป็นเก่า
เป็นเกา เฮ้ยยังหนุ่มอยู่ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องเกา
<laughs> โอเค อ่าอ่า
ทุกวันนี้นี่ทำทุกอย่างในวงการบันเทิงอะไรคือสิ่งที่เรียกว่าเรารักที่สุดครับแมน
อ่าไม่ได้เรียกว่ารัก
เงินใช่ไหมครับเงิน
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องครับพี่อันนั้นสำคัญนะอันนั้นสำคัญครับ
อันนั้นแน่นอนที่สุดคือเป้าหมายของชีวิตไงเรา
ครับ
บ้าบางคนอาจจะทำด้วยใจก็ได้
อืม
เออแต่ไปด้วยเงิน
อืม
ใช่ครับผม
ครับ
คอนเสิร์ตเราสองคนมาด้วยใจแต่ไปด้วยเงินครับคุณผู้ชมครับ เคยได้ดูรายการนี้มาก่อนไหมครับ
อ่าเคยได้เห็นใน ไอ จี พี่ๆครับ
อ๋อครับผม
อ๋อ
ผมนะฮะ
แบบเขาเรียกว่าเกมรูปแบบไหนนะครับตอนนี้ของเรามีทั้งพละกำลังสติปัญญาสมาธิ
ครับ ครับ
ครับผม
คิดว่าถนัดถนัดอันไหน
กลัวแบบไหนที่สุด
ตอนนี้แต่ก่อนเนี่ยชอบใช้กำลังครับ
ครับผม
แล้วฮะตอนนี้เริ่มตั้งแต่ศึกมาชอบเรื่องสมาธิ
อ๋อ
โอ
ชอบสมา
อ่
้
ธิ
า
แต่เรื่องสติปัญญานี่อย่าให้แม่เลยนะครับผม
ใช่ครับพี่ไม่มี
เห็นไม่พูดถึงเลย
<laughs> อย่าไปพูดถึงครับผม
ครับผมก็ตอนนี้ก็คือกำลัง train ร่างกายอยู่ได้ข่าวว่าอยากจะ build six pack
ใช่อยากจะมีแบบแบบโอ้โหอยากจะเท่ๆเหมือนพี่บ้างอะไร
เอ
เฮ้ย
อย่างนี้
า
แต่ของเราก็มาทรงแบบ เขาเรียกว่าอะไร biker rocker
ทรงเรียกว่าทรงติดนี่ทรงติดยา
นะครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เหรอ
ไม่มีครับไม่มี
เห็นผมแบบทรงแบบนี้
ครับ
ครับ
ตัดทีนึงนี่แปดร้อยกว่า
ครับผมตัดถึงแปดครั้งด้วยกันฮะ
โอ้โห แปดครั้งครั้งละครั้งละร้อย
<laughs>
ยัง
แปดร้อยบาทเลยครับ
ไม่เคยไม่เคยอยากจะแพงขนาดนั้นครับแต่พอดีตามคุณคุณเพื่อนสนิทไปเขาไปสระผมร้านหนึ่งแล้วก็
โอ้
อ่าอ่าอ่า
ปกติผมก็ตัดแถวแฟลตบึงกลุ่มผมอะ
ไม่แต่นี่ที่ไปตัดมานี่คือแปดร้อยกว่าบาท
นะครับผม ถูกต้องครับ
ทรงนี้นะครับผม
ไปแซวเขาทรงเดียวกัน
<laughs>
คุณตัดเท่าไหร่
ผมสามร้อยห้าสิบ
โอ้โหถือว่า
โอ้นี่เขาได้ลดด้วยนะ
ก็ถือว่า
ได้ได้ได้
ผมผมผมสี่ร้อยนะร้าน
แพงเหมือนกันนะ
อ๋อได้สี่ร้อยอ่ะ
เดียวกับพี่เออ
อ๋อ
พูดถึงเรื่องเดี๋ยวเนี่ย
เรื่องเรื่องทรงผม
<laughs> เรื่องผม
ไม่ไอไอทรง skinhead นี่มันไม่ได้ตัดกันแบบแปดสิบบาทร้อยบาท barber เหรอ
คุณไม่รู้หรอกว่า skinhead ที่ดีเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ครับ
จริงแล้ว
ยังไงยังไง
ทรงศีรษะแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ
เขาต้องเล็มให้ตัวของผมเนี่ยมันเท่ากันเพราะ เห็น skinhead เนี่ยตัดชั่วโมงกว่านะครับ
ครับแล้ว
ครับ
ครับผม
โกกหัวงอกอีกสามชั่วโมงครับ
<laughs> ผมว่าพี่เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าครับ
ครับ
อย่าเอาความจริงมาพูดเล่นดิ
เออ
แม่เรามาดูข้างในนี้ดีกว่าพี่รู้เลยว่าแม่ต้องการอะไร
มีอะไรบ้างพี่ข้างใน
เอ่อสมบัติสมบัติ
อย่างแม่นี่ต้องมอเตอร์ไซค์
ครับพี่
เพราะว่าเป็น biker
ครับ
อ่าถ้าคันนี้
ครับ
กำลัง in trend เลย
ครับ
แปด
เวสป้า
แปดแปดหมื่นบาทคันนี้
โหสวยมากนะฮะดำด้านด้วยบิดอย่างเดียว
ใช่ อันนี้นี่คือจะเป็นเรียกว่าโซ่ล็อกสองตัว
อ่ะฮะ
ยากนิดหนึ่ง
ครับ
นี่นี่
ถ้าเกิดว่าอยากเร็วๆหน่อย
ครับ
ตัวนี้ก็เท่นะครับ
มันไม่ได้แทนกันได้เลย
ตัวนี้ก็เท่นะครับแมน
ต้องสอนน้องกันว่ากุญแจของมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนู้น
ครับ
อ่าไปหยิบมาสองพวงแล้วก็มาวัดดวงกันที่แม่กุญแจนี้
ครับผม
ครับผม
นะครับ
วัดดวงนี้ต้องใช้ตลับเมตรไหมครับ
เอาไม่ต้องครับ
ครับผม ไม้บรรทัดก็พอ
ใช้ดวงล้วนๆ
<laughs> โอเคครับพี่
อันนั้นวัดส่วนสูง
ครับผม
แมนลองดูนะครับว่าในนี้มีอะไรที่อยากได้อีก
ครับผมมี
อาจจะอยากได้
ชอบเครื่องปั่น
ปั่นอะไรครับ
อ่าปั่นเนี่ยครับคุณพ่อชอบปั่นผลไม้แล้วตอนนี้อ่าครับผม
อ๋อนี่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 
หรือว่าอยากจะ
มักน้อย ไปผลไม้
มาหน่อย
จะเอาตุ๊กตาไปฝากแฟนไหมครับ
เออ อ่าเขาคงไม่ชอบครับอย่างนี้
อ๋อครับ
ครับผม
เขาไม่ชอบแนวนี้เหรอ
ครับผม
เอาทองไปฝากแฟนไหมครับ
เออน่าสนใจครับพี่
เออ
อ่า
สายยางไหมครับเห็นบอกว่าชอบขี่มอเตอร์ไซค์
<laughs> เอาไปล้างรถ
ช่วงนี้ฝนตกบ่อย
ครับผมโอ้น่าสนใจเยอะเลยนะพี่
ครับ เราลองดูว่าชอบอะไร
รูปนี้ก็ได้พี่รูปนี้
ได้รูปนี้ก็ได้
ได้ได้คุณอยากได้คุณเราให้
อ๋อ
ในนี้จะมีทองคำเส้นละหนึ่งบาท
ครับ
มูลค่า สองหมื่น บาทอยู่ในนั้น
นะครับเทปล่าสุดก็น้องนิวเคลียร์ฟาดไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรอยู่ในนี้แล้วนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับพี่
มี ทองยังอยู่ทองยังอยู่
อ๋อ
ก็กดโค้ดนะครับเป็นเลขสี่ก็คือหนึ่ง
ครับ
หนึ่ง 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 สอง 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 สาม สาม
โฟร์โฟร์
เป็นเลข
อ่า
อะไรก็ได้อืม
โฟร์ใช่ครับผม โอเคเข้าใจแล้วเรากลับออกมาเล่นเกมกันดีกว่าครับแมนครับ
มา เราไปดูกันดีกว่านะครับตอนนี้ผมเริ่มลุ้นแทนน้องแมนแล้วว่าจะได้เกมอะไร
ครับ
จุดแรนดอมครับเชิญครับ
แหมวันนี้เขา
ผมว่า
จุดแรนดอม
แต่งตัวธรรมะทแมงนะ
ครับ
ต้องแนว สมาธิหรือไม่ก็พละกำลังคุณผู้ชม
คุณจะบอกว่าน้องไม่ใช้สมองเหรอ
ใช่ครับผม
<laughs>
ผมไม่ได้พูด
อ่า
แต่ผมคิด
อ่า
มา
คุณผู้ชมครับเกมแรกกับดีเจแมนของเรานี่มันดีเจวะ
ยังเป็นอยู่บ้างครับพี่
กับแมนของเรานะครับไปลุ้นกันที่แรนดอม
ลุยกันเลยครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับเมื่อกี้เรียกร้องให้ น้องนิวเคลียร์ได้เล่นเกมตักทรายแต่ไม่ได้สักทีงั้นแมนมาเล่นแทนก็แล้วกันเอาละครับเกมแรกได้แก่เกม ทาซานโหนรับโชคครับ
โอ้
สบายสบายสบาย
ดูดูต้องใช้สมาธินะฮะ
เกมทาซานโหนรับโชคเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องโหนไปตามราวเหล็กจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งภายในเวลา หกสิบ วินาทีโดยมีข้อแม้ว่าถ้าตกต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่นะครับ
เอาละครับมาคุณบูม
แมนครับ เรื่องของพละกำลัง
ครับ
สบายแล้วใช่ไหมครับผม
ก็ชอบใช้อยู่ครับช่วงนี้นะฮะ
ใช้
และยิ่ง
ก็ดีดีกว่า
พละกำลัง
ยิ่งเป็นแบบการ เนี่ยครับผมน้องชายผมถนัดมาก
ครับผม ครับผม
ก็จะชอบแบบจ้าเอ๋กัน
อ๋อ
ที่รักอยู่ไหนนะ
อันนี้อันนี้คนหรือลีเมอร์ครับพี่
ครับผม
เหมือนหนังแขกเหมือนหนังแขก
โอเคโอเค
เขาไม่ได้ไปเด็กที่ไซต์ก่อสร้างนะครับผม
ครับ
เพชรจ้าครับคุณช่วยลองโหนราวโชว์ให้หน่อยนะครับ
โอ้เห็น
ครับ
สักหน่อยครับ
นี่นะฮะ
อึ๊บ
สี่สิบทีสี่สิบที
นี่ ห้าสิบที
อึ๊บ อะไรนะ
สี่สิบที
นี่
นี่สบาย
ต่อต่อ
แค่นี้แหละ
แค่หน่อยแค่หน่อย
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
นี่ยังได้อยู่เลยพี่พี่เออ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
อันนี้ผมขอถอดแล้วกันนะฮะ
แต่ระวังแหวนด้วยนะแหวนจะเจ็บ
อ้าว
ครับผม
เปล่า
ได้อยู่ได้
เราต้องมีสไตล์ทุกที่พี่
ได้ครับผม
อ่าโอเคโอเค
ครับผม
จุดสตาร์ทจุดสตาร์ทจุด
ได้เลย
เป็นคนมีสไตล์
ครับผม
อ่าไปประจำที่ครับแมนครับ หลังจุดสตาร์ทนะครับเกมแรกของแมนเราครับ
โอ้โหแค่เกมแรกเห็นก็เหนื่อยแล้วนะ
ทำไมไม่มีตักทรายหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่
ใช้คาถาเหรอนู่นจุดสตาร์ทอยู่นู่น คุณพร้อมนะ
ครับผม
ถ้าพร้อมนะคุณผู้ชมครับนี่คือ The sixty second game
หกสิบวิ พิชิตแสนครับ
Three, two, one, go!
เร็วเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
สบายสบายสบาย
เอ้ย อันนี้มุดมุด
เรียบร้อย
นั่นแหละลงโลลงโล
แป๊บนึงแป๊บนึงโอเค
โอเค
รอแล้วรอแล้ว เวลาเหลือๆเลย มอไซค์ได้อยู่
ตอนนี้เวลาผ่านไปสิบวินาทีเท่านั้นเอง
ไปเลย โอเคไปเลย
มาแล้ว
อะไรเดียวพี่
ดูดูกุญแจเลยสามสามพวงสามพวง
เอากุญแจกุญแจ
ขายมอไซค์เลยแล้ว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 
เดี๋ยวเหลือสิบวิเดี๋ยวพี่บอก
ลองดิ โอเค
แล้วก็คว้าเอา ตั๋วเครื่องบินหรือถุงเงินถุงซองไป
เอ๊ะ
ต้องลองดูขายต่อ
ใจเย็นๆใจเย็น
อันนี้มันได้ป่ะพี่ไม่ได้เนาะไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เปลี่ยนดอกเลยเปลี่ยนดอก
จำได้ไหมว่าดอกไหนขายไปแล้ว เหลือยี่สิบวิ
เร่งหน่อยเร่งหน่อย
เปลี่ยนดอกเปลี่ยนดอก
ไปดอกไปดอก
เปลี่ยนดอกเปลี่ยนดอก
ใจเย็นๆใจเย็น
ออกเลยออกเลยแม่ออกมาเลย
เอา
ไหนเดี๋ยวลองดอกนี้ก่อน
เอาเอาก่อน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 
หาเลยหาเลยออกไป
เอาญี่ปุ่นเลย เร็วเร็วเร็ว
นั่นไง
แหมดูเกมนี้จะเหมาะกับผู้ชายล่ำๆอย่างดีเจแมนนะครับแหมโหนสบายๆใช้เวลาไปแค่ สิบแปด วินาทีเท่านั้นเอง จากนั้นก็เข้าไปลองขายรถจักรยานยนต์ดูแต่ขายไม่ออกเลยวิ่งไปคว้ากีตาร์ไฟฟ้าแล้ววิ่งออกมาครับ
ร็อกเกอร์ของเรา หยิบกีตาร์ออกมาเพราะว่าคุณชอบเล่นกีตาร์
เล่นพอได้ครับอืม
อ่า
ขอฟังสักท่อนท่อนฮุกท่อนหนึ่งได้ไหม
ได้ครับพี่
อ่า
โอ้ตอนนี้ขอท่อนแยบซ้ายนะครับผม
ครับ
<laughs> ท่อนฮุก
ท่อนฮุกบ้าอะไรอย่างนี้
<laughs>
นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูผม
ท่อน
ไหนครับลองหน่อย
เนี่ยเป็นคนแต่งจริงผมถนัดกีตาร์โปร่ง
คุณช่วยเกาเกากีตาร์ให้ดู
อ๋อ
ผมจะชอบเกากีตาร์มาก
หน่อย
ไหนลองเกาให้ดูหน่อยครับ
ตั้งสายแป๊บหนึ่ง
ครับผม
ครับผม โอเค
โอเคได้ละ
เกาเลย
โอ้โหพี่โอ้โหไปเล่นไป
สุดยอดนะสุดยอดนะ
คันไหมลูกคันไหมลูก
เล่นนู้นดิ
เฮ้ย
หัวฟั่มเลยควาย
มุกมุกมุก
ครับผม แมนครับ
<laughs> ครับ
ในรอบนี้รับไปกีตาร์ไฟฟ้าหนึ่งตัวนะครับซึ่งต้องบอกก่อนทุกอย่างที่คุณหยิบออกมายังไม่ใช่ของคุณจนกว่าคุณจะบอกคำว่าพอแค่นี้
ครับ ครับผม
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้คำถามของเราก็คือคุณจะไปต่อ
หรือพอแค่นี้
ตอบได้เลยไหมฮะ อ๋อตอบได้เลยไหมฮะ
ตอบเดี๋ยวรอคุณก่อน
อ๋อ ไปต่อครับ
Let's go
เรื่องใช้แรงเนี่ยหนุ่มคนนี้สอบผ่านไปแล้วนะฮะ ซึ่งเกมแรกนี้ดีเจแมนก็รับกีตาร์ไฟฟ้าไปของรางวัลสะสมไปได้ ช่วงหน้ามาลุ้นกันว่าเขาจะ random ได้เกมอะไรห้ามพลาดนะครับ
เกมที่สองน้องแมนจะได้อะไรลุ้นกัน The Random
ลุยเลย เกมเมื่อกี้ถือว่าเป็นเกมที่ยากเหมือนกันนะครับถ้าเป็นผู้หญิงผู้หญิงไม่น่ารอดนะครับแต่แมนใช้เวลาไปแค่สิบห้าวินาทีในการพิชิตไป เรามาดูกันต่อดีกว่าครับเกมที่สองได้แก่เกม น็อตพิฆาต เกมนี้แหละใช้สมาธิ
ไอ้ไอ้นี่เกือบยากเกือบยาก
เกมน็อตพิฆาตเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องไขน็อตออกให้หมดตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา หกสิบ วินาที ถ้าทำสำเร็จถือว่าผ่านนะครับ
มา
สิงมอเตอร์ไซค์อย่างแม่นี่ต้องมีการแบบ
ครับผม
เข้าอู่ซ่อมเล็ดซ่อมรถนี้พอได้ไหม
ซ่อมเล็ดซ่อมเล็ดคืออะไรฮะซ่อมเล็ด
อ่าซ่อมซ่อมซ่อมรถครับเพื่อนพูดผิดครับพี่ก็
ครับ
ซ่อมเล็ดบ่อยไหมครับผม
ซ่อมเซ็ตเรื่อยๆครับผม
ซ่อมรถ
ครับผม
อ่า
ซ่อมรถบ่อยไหมครับ
อ่าอ่าทำเองบ้างได้เล็กๆน้อยๆครับแต่ว่าไม่ถึงขั้นเก่งอะไรมากมายครับผม
อ่า
แมนครับ
อ่า
ด่านนี้ต้องบอกว่าไม่ได้ง่ายเพราะว่าอัตราการผ่านเนี่ยประมาณครึ่งต่อครึ่ง
ดูก็รู้แล้วพี่ดูก็รู้แล้วมัน
ใช่ใช่ เห็นคนตกรอบมานักต่อนัก
ครับ
เทคนิคที่อยากจะสอน
ครับ
นะครับบางคนเขาถูอย่างนี้เลย
ครับ
มาทีละก็
ลูดไปเลย
ลูดทีละห้าเม็ดทีละห้าเม็ด
รูดโอ้รูดทีละห้าเมตร
แต่บางคนที่เขาเคยเป็นนิสัยดีเจเนี่ยเขาจะชอบจูนจูน
ครับ ซึนโฮซึนโฮ
ครับผม
อ่าเขาก็
จืนไปเรื่อย
เม็ดสองเม็ด
ครับผม
โอเคครับผมแมนครับขอให้โชคดีจุดสตาร์ทครับ
ครับพี่
แมนกลับบ้านแน่เลยกลับบ้านแน่เลย บ้านแน่เลยโอ้ยสิงมอไซค์สิงมอไซค์อะไรดูดิ
เราได้ ไม่ได้ไขน็อตแน่วันนี้
เออ
เออ
เดี๋ยวมันได้ยินเดี๋ยวมันได้ยิน
ไม่ได้ยินนะไม่ได้ยินนะขอให้โชคดีขอให้โชคดีน้องรักขอให้โชคดี
ครับผม
คุณผู้ชมครับนี่คือ The sixty second game
หกสิบวิ พิชิตแสนครับ
Three, two, one, go!
เลย เร็ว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 
เอ้ย ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
อันไหนรูดอันไหนรูดได้
เอาเลยใช้มือลูดเลยมือลูด
รูดได้รูดไปเลย
โอ้มันรูดรูดด้วย
ลูดอย่างนี้เลยลูดอย่างนี้ ได้ไหม
โอ้พี่รูดได้เออไปคนละ
อ๋อมันไปคนละทางเหรอ
เอาตามที่ถนัดเอาตามถนัด
ทาง เอานี่ก่อนนี่ก่อนเออเอาไปก่อนเอาไปก่อน
เอาละครับแล้วครับมาแล้วครับ
มือน่าจะเร็วกว่าว่ะ
โหยากมากแต่ละอย่าง
เร็วครับเร็วครับ แต่ผมบอกแล้วดีเจเขาจะถนัดการใช้นิ้วควง ควงหัวเนี่ยฮะ
รูดรูด เออนี่เหลียวไหลใช่ไหมฮะ
เร็วครับเร็วครับ
เหลือสามสิบแปดวิเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้
โอ้ย
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เอาละครับ
โอ้โหตาย
ยังเหลืออีกเม็ดหนึ่งนี้นะครับ เร็วครับเร็วครับเร็วเร็ว เร็วครับแมน
โอ้โห
เร็ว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 
แมน ด่วนเลย
ตายแล้ว
เอ้ยยังทันยังทันเร็วเร็วเร็วเอาตอนนี้อีกมือนึงปล่อยนี้เร็วเร็ว
ไปยี่สิบวิยี่สิบวิ
แมนนี่เขามีประสาทมือแค่ด้านเดียวจริงๆนะฮะ
เหนื่อยมาก
เร็วครับ
สิบสองวิ
ยังทันยังทันยังทันเร็ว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 
รูดเลย สิบวิรูดเลย แปดวิทันทันทัน
ทันทันทันเร็วเร็วเร็ว
อันสุดท้ายเอาห้าวิเร็ว
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งสุดท้าย
สามวิ อันนี้ ออกแล้ว
เอาแล้วโอเค
โอ้ยนึกว่าเกมนี้ดีเจแมนจะกินหมูแล้วนะจ๊ะ แต่ไหนว่าเอาเข้าจริงเนี่ยกลับไขซะช้าอย่างนั้นล่ะครับแหมซึ่งแต่ละวินาทีที่วิ่งไปเนี่ย ดูแล้วบีบหัวใจซะเหลือเกิน สุดท้ายทำสำเร็จทันเวลาพอดิบพอดีเลยนะครับ
โอ้โห
โอ้ย
วิ่งเข้าห้องวิ่งเข้าห้อง
โอ้เข้าแล้ว
เข้าไม่ทันแล้ว
โอ้
แมน
เหนื่อยแกเมื่อกี้พี่
สุดสุดมิดด้ามเลย
ไขสือครับผม
แมน
เฮ้ย
แมนลุ้นหนึ่งขั้นเสร็จปุ๊บกระโดดถีบโต๊ะเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้มันเมื่อกี้ความยากลำบากอะไรครับแมน
คือมันยากจริงครับพี่มันต้องใช้ประสาท
ไหนบอกว่าต้องใช้สมาธิไง
สมาธิผมนึกว่าแบบพี่จะให้ผมนั่งสมาธิเพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างให้
เมื่อกี้สมาธิแตกแล้วนะฮะ
เมื่อกี้
เทียนดับอะไรเงี้ย
ไม่ต้องใช้สมาธิหรอกครับ
ครับ
ครับ
ใช้พิธีกรช่วยคนหนึ่งครับผม
ถูกต้องถ้าไม่มีพี่ๆก็แย่ครับผม
ยืนอยู่หลังตากล้องนั่งไขอย่างเงี้ยครับ คุณไม่ต้องทำแล้วครับ
เออ
แฟนคุณผมก็ช่วยไปเยอะครับผม
ครับ
ครับผม
ก็ถือว่านะครับแมนเนี่ยได้ใช้สิทธิ์ไม่เข้าห้องไปแล้วนะครับ
ครับ
อ่า
รอบนี้ไม่ได้ของนะครับแต่ยังสามารถที่จะเล่นเกมต่อไปได้ตอนนี้คุณสะสมกีตาร์ไฟฟ้าอยู่แค่เครื่องเดียว
ครับ
คุณจะไปต่อ
หรือพอแค่นี้ มา
ไปต่อครับ
ลุยครับ
ยังไงเกมหน้าถ้าไม่อยากกลับบ้านมือเปล่าต้องเร็วกว่านี้นะครับ ซึ่งเกมที่ สองนี้ดีเจแมนก็ถือว่าใช้สิทธิ์ในการไม่เข้าห้องสมบัติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สองเกมก็ล่อแร่แล้วเพชรจ้าทำไงดี
ครับ ผมว่าตอนนี้ตัวห้อยหมดแล้วฮะ
ใช่ครับผมผมขอให้ออกซิเจนแป๊บนึงครับพี่
ครับ โอ้ยไม่ใช่นี่สนับเข่า
ครับผมเออ
เออ
คุณผู้ชมส่งกำลังใจมาเยอะนะครับน้องไมค์เราต้องการ
ครับ
ลุ้นกันต่อเกมที่สาม The Random
ลุยกันเลย สนุกดีนะฮะเวลาเห็นผู้แข่งขันล่อแร่เนี่ยนะครับ
ทรมาน
มันสนุกดีเราไปดูกันดีกว่าครับเกมที่สามของแมน เดอะแรนดอมได้ทำการเลือกออกมาแล้วครับได้แก่ เกม ปิงปองสลับโชค อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
เกมปิงปองสลับโชค เกมนี้ผู้เข้าแข่งขันจะต้องสลับลูกปิงปองให้กลับมาอยู่รวมเป็นสีเดียวกันให้ครบตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา หกสิบ วินาทีนั่นเองครับ
เอาละครับตอนนี้เรามาถึงเกมปิงปองสลับโชคกันดีกว่า
ครับผม
ถือเป็นเกมใหม่
กติกาง่ายๆใช่ครับ
นะครับ คุณผู้ชมก็เมื่อกี้ได้ดู วี ที อาร์ การการสาธิตการเล่นไปแล้ว
จ้า
ครับ
คุณมั่นใจไหมเกมนี้ต้องใช้สมาธิเยอะนะ
คือตอนแรกผมได้ยินว่าปิงปองเนี่ยผมเลยมั่นใจมากเพราะตอนเด็กผมได้เหรียญทองกับกีฬาปิงปองตลอด
เอาเหรอ
แต่คือการตีฮะการตี
อ่า
แมนครับสมาธิมาครบนะ
ครับ
ขอให้โชคดี จุดสตาร์ทเลยครับ
เชิญเลยครับ
เล่นขอแล้วครับ แต่แมนตกรอบแน่เลยแมนตกรอบแน่เลย
เอาตกรอบอีกแล้วตกรอบอีกแล้ว
ผมไอ้นี่ผมได้ยินด้วยโชคดีนะแมนนะน้องรักนะโชคดีนะตกรอบแน่เลยตกรอบ
ครับพี่
เย้
แน่เลย
แมนตกรอบแมนตกรอบ
เพิ่งบวชมาด้วยคุยบอกสมาธิดีดูดิ
ขอเกมสักที่ที่แปดค่อยกลับพี่
ครับผมเกมที่แปดนะครับเกมที่
ถ้าเกิด
ครับผม
โอ้ทำเป็นคุยเกมที่แปดเกมที่สองเกือบตกรอบแล้วเลยจ้า
ถ้าเกิดสังเกตนะตอนที่โหนบาร์บอกให้ถอดแหวน
อ่า
บอกว่าต้องมีสไตล์
อ่า
ตอนนี้แหวนมันไม่อยู่แล้ว
ครับผม
ถอดไปตั้งแต่แกเกมไข่น็อตแล้ว
เกมที่สองก็จะตายแล้วครับไม่ได้มีสไตล์ก็จะตายแล้ว
ครับผม สไตล์เหมาะกว่ามามีมากกว่าสไตล์ฮะ
ขอให้โชคดีนี่คือ The sixty second game
หกสิบวิ พิชิตแสนครับ
Three, two, one, go!
เฮ้ย แม่คุณผู้ชมครับตอนนี้รายการของเรากำลังสนุกเข้มข้นเลยนะครับแต่ว่าต้องกลับมาสนุกกันต่อนะครับในครั้งหน้า
ยังไงก็ตามคุณผู้ชมครับยังมีอีกหนึ่งรายการนะครับสนุกไม่แพ้กันเลย The Price is Right Thailand ราคาพารวยนั่นเองรอคุณผู้ชมอยู่ไปชมกันต่อเลยครับ
ลุยกันเลยครับ
เอาละครับ
มึงจะตกรอบก็ตรงนี้แหละแมน
พี่ช่วยด้วย
โอ้ไปไปนู่นแล้วนะครับไปนู่นแล้วนะครับ
เออ
เอาละครับเอาละครับ
เร็วเร็วเร็วดึงตึงตึงดึงตึงตึงแล้วหน่อยแล้วหน่อยจะไม่ทันแล้ว
เอ้ยแรงเบอร์แรงเบอร์แมน
ผมได้แค่นี้เหรอพี่
แค่นี้แหละ
แมนลืมเครื่องไว้ข้างในครับคุณผู้ชมครับผม
ครับ